Hello, let's go. Let's go, let's go. Dragon Dasher. พูดสิ Dragon Dasher.
River Racha.
Okay. Navigate
Navigate.
the obstacles
The attacker.
and reach the finish line.
Pretty
Okay, 1, 3, 2, 1, go. ดึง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 ไปไป
อันนี้แบบไหนอ่ะ
ว้าวว้าวเย้โอ้ยังไม่จบอีกเหรอโอ้เยอะจังโอ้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 
จริงไหม
โอ้ว้ายโอ้โหหางอย่าเบียดมุมกล้องอย่างนั้นปั๊มมองไม่เห็นว้าถึงเอาถึงแล้วเหรอเย่
ใครชนะ
เราเข้ารอบค่ะนี่ยังเป็นการเข้ารอบอยู่
อีกคนหนึ่ง
อันนี้เพื่อนๆค่ะที่กำลังวิ่งตามมาอยู่แต่ว่าคือรอบนี้เข้ารอบได้20คน
20 คน
ใช่20คนตอนนี้เข้าไปแล้ว16คนดูซิว่าคนนี้จะเข้าได้ไหมอ้าวจบซะแล้วตึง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 อ๋อมันครบ20คนแล้วมันเลยจบ20คนนี้จะเข้ารอบถัดไป next round
หนูอยากจะคุยกับคนนี้กับนี้อันนี้
อ๋อได้เดี๋ยวเราต้องมันต้องไปซื้อชุดจระเข้ไงหนูมีตังค์ซื้อชุดจระเข้ไหมโอเค
มีอันนี้ด้วย
ไดโนเสาร์
มีถามเลยล่ะ
ว้าว <laughs> jump what is jump and drive
ก็อะไร
through hoops
จูฮู
to score point.
จูกับพาย
Yep ก็คือน่าจะเก็บคะแนนเราต้องลอดห่วงแล้วเก็บคะแนน โอเค ready
เพื่อนมาสองคนเลย
โอ้ยเพื่อนมาเยอะเลยเราต้องเล่นยังไงเนี่ยพาก็ไม่เคยเล่นด้วยแล้วห่วงมันไม่วิ่งเหรอไหนดูสิอ๋อทำอย่างนี้
มี นำเด็ก
อ๋อ
มา
อ๋อ
อ่ะอันนี้ห้ามมองไงอ่ะน้ำขึ้น
<laughs> เอ้าอ๋อถ้าไม่นั่นจะโดนหักคะแนนอ๋อเข้าใจแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้ตรงไหนมีห่วงอีก เอาโดนแย่งอีกแล้ว แต่ว่าเรารอตรงนี้เฉยๆก็ได้ใช่ปะ แต่ว่าอ๋อแต่ว่ามันนับเป็นคนเข้ารอบ12คนอาจจะยังไม่ได้สักห่วงเลยเอาไม่มีห่วงตรงนี้เลยเหรอ โอ้เออชีวิต
มีตรงนั้นไง
โอเคโอเค
เราเห็นอยู่
I saw it too
ชูชูใช่ดู ใช่ดูอึ๊บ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  เย่
เอ้า ไม่ทันนะฮัก ฮึบโอเคได้หนึ่งแล้วจะโอ้ไม่ทันแน่เลยฮักเอ้ย
มี ทันที
ฮึบ ฮึบสองโอ้โหไม่รอดแน่เลยฮัก
ตามเพื่อนไม่แน่เลย
เฮ้ยเจอแล้วทางนู้น ฮึบโอเคสาม อ๋อ นี่ไม่ไหว
เพื่อ
ฮึบ หัก โอเคสี่ เฮ้ยน่าจะได้อยู่นะอีก10ไม่ทันแน่เลย
อืม อืม
อึ๊บไอ้ โอเค โอ้โหไม่ทัน <laughs> เสียดาย เดี๋ยวเอาใหม่นะ
จอแค่มี
จอเข้ทันเลยล่ะแต่เราเล่นเป็นนะเสียดาย เดี๋ยวรอบหน้ามาเล่นใหม่นะ